พี่ตั้มมีเพื่อนแท้เพื่อนรักไหมพี่จะบอกงี้สมัยก่อนเนี่ยพี่มีเพื่อนเยอะมากๆนะพี่เพราะว่าพี่ มีแบบเป็นแก๊งกันเยอะมากๆนะครับจัดวันเกิดทีเพื่อนมาเกือบ100คนในบ้านอย่างเงี้ยก็ เพื่อนตายที่จริงๆที่แบบว่าพึ่งพาได้จริงๆแบบเราเดือดร้อนแล้วเราพึ่งพาได้ ถ้าตามความคิดแล้วนะครับจริงๆแล้วมันไม่มีจริงนะครับการที่เรามีเพื่อนทุกคนก็แล้วแต่นะยังไงก็ต้องมีผลประโยชน์ร่วมนะครับเช่น เพื่อนคนนี้ขาดเพื่อนเที่ยวเขาก็คบเราจะได้มีเพื่อนไปเที่ยวขาดทุนทรัพย์เขาคบเราขาดแรงงานเขามีเงินอยู่แล้วแต่เขาขาดความรู้ด้านนี้เขาก็คบเราคือคนที่คบกันเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีปัจจัยดึงดูดหนึ่งอย่างนะครับไม่มีใครที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เราเทิดทูนเหนือหัวเลยก็คือแบบสละให้ทุกอย่างได้เป็นไปได้หรอท่องไว้อย่างเดียวในใจนะตนคือที่พึ่งแห่งตนนะครับไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนได้นะครับการคบเพื่อนอย่าคิดว่าเขาต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นให้เรานะถ้าคิดแบบนั้นเราอ่ะเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับคบกันก็คุยกันมีน้ำใจกันทำเรื่องดีให้กันแต่ไม่ใช่ว่าคิดว่าโหคนเนี้ยเพื่อนแท้ตายแทนกันได้มีเรื่องมันไปก่อนเลย ถ้ามีเรื่องยิงกันจริงๆตีรันฟันแทงกันจริงๆถามหน่อยว่ามีใครจะมาตายเพื่อเพื่อนป่ะมีแต่เด็กๆทั้งนั้นแหละดูหนังมากแล้วอินอะไรอย่างเงี้ยชีวิตจริงอ่ะเขาก็มีภาระมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีอย่างอื่นที่ยังเป็นภาระอยู่ ใครอยากได้ดีให้คบเพื่อนที่ดีเช่นเพื่อนคนเนี้ยเรียนเก่งว่ะอยากเรียนเก่งใช่ไหมไปคบเพื่อนที่เรียนเก่งอยาก มีสิ่งดีๆเข้าชีวิตไปคบเพื่อนที่เขาขยันทำงาน หารายได้หรือเราอยากมีกิจการเป็นของตัวเองไปคบเพื่อนที่มันมีกิจการเป็นของตัวเองนะครับ เมื่อเราอยู่กับคน เหล่าที่เราอยากจะเป็นอ่ะบ่อยๆเราจะชีวิตเราจะนำพาไปในทางนั้นเองนะครับแต่ถ้านายอยากคบเพื่อนกินเหล้าดูดบุหรี่ สำมะเลเทเมาหรือไปตีรันฟันแทงกันบ่อยๆนะนายไปคบพวกเนี้ยมันก็จะเจอแต่เรื่องพวกที่พี่บอกมาเขาก็ไปกินเหล้าดูดบุหรี่ตีกันฟันแทงมีเรื่องนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เลือกคบเพื่อนชีวิตจะได้ไปดำเนินการเจออะไรที่มันดีๆอ่ะ อยากเจอเรื่องดีก็ไปคบคนที่ไม่ดีนะอยากเจอเรื่องไม่ดีก็คบคนที่ไม่ดีนะครับ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel